สวัสดีครับ วันนี้พบกับแอบส่อง Channel วันนี้เราพามาเที่ยวดื่มกินนะครับ กับสถานที่ท่องเที่ยว ในเกาหลีนะครับ ในสภาวะ โควิดแบบนี้ เราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรให้เรา สัมผัสกันบ้างครับ เธอทำอะไรอ่ะ บอกหมอสิ เธอวันนี้หมดกี่แสนเธอ
เออเดินเมื่อกี้ดีหมด200,000แล้วค่ะ ไม่สาระมาก อันนี้ ขอได้ไหม ขอ
อุ้ยมีแอบขอกันด้วยนะครับเนี่ย แอบส่องโอป้าก็ไม่ได้เลยหน้าเขาปิดบังหมดเลยมองไม่รู้ว่าคนไหน หน้าตาดีไม่ดี ไม่ต้องใส่แม่งแล้วก็เชือกผูกนม เอาเชือกผูกแล้วก็ เอาหินถ่วงตอดไปข้างหลัง หลังจากที่เราเดินเที่ยวชมช้อปปิ้งกันเหนื่อยแล้ว ก็ต้องเติมพลังด้วยคาเฟอีนหน่อยนะครับ นี่นะครับวันนี้เราจะมารีวิวโรงแรมนะครับ ตั้งแต่อยู่เกาหลีมาไม่เคยเจอโรงแรมไหนถูกแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ อันนี้ถูกสุดเลย 25,000 วอน ถูกจนตกใจเลยครับ อยู่ในแหล่งท่องเที่ยว อยู่ในแหล่งชีเน่ท่องเที่ยวนะครับ ใกล้สถานีรถไฟฟ้า ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง แต่ทำไมราคามันถูกแบบนี้ งงเหมือนกัน ตั้งแต่เข้าพักโรงแรมที่เกาหลีนะครับ เพิ่งเจอโรงแรมเนี้ย ราคาถูกสุดเลยคืนละ 25,000 วอน งงมาก แถวอินชอนนะครับ อินชอนภูเพียง <laughs> นี่ครับที่โรงแรม เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นดูห้องน้ำก็โอเคอยู่นะครับ ห้องน้ำก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะ มี rain shower ด้วย งงมากครับ ถูกจนงงว่า เอ๊ะ วันนี้เราจะหล่อนไหม วันนี้จะมีอะไรให้เราหล่อนหรือเปล่า แอร์ก็มีนะครับ ทีวีก็จอใหญ่มาก แถม คอมพิวเตอร์ก็มีให้เล่นนะครับ ตู้เย็นก็มี ตู้เย็นมีอะไรให้บ้างเดี๋ยวสิ ตู้เย็นก็มี พื้นฐานเลยนะครับ น้ำ2กระป๋อง แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็กาแฟ งงมาก 25,000 วอนเป็นไปได้เหรอเนี่ย
Don't stop.
เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับความนุ่มของ เราจะทดสอบนะครับความนุ่มของ เราทดสอบความนุ่ม ความนุ่มใช้ได้ครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะจ๊ะมองทะลุแมสกันเอาเองนะจ๊ะ มองทะลุแมสกันเอาเองนะจ๊ะท่านผู้ชม ช่วงนี้กำลังคึกคัก โอ้โหนี่ตรงนี้โรงแรมเพียบเลย
ทำไมไม่อยู่แถวนี้เรา
อ้าวเราก็จะได้ 25,000 เหรอ
ว่าไม่คิดราคาเราผิดแน่เลย
ฮะ เราถามแล้วถามอีกมันจะมาคิดผิดได้ไง
ค่ะขาหมูครับ คนไม่หิว คนไม่หิวรีวิวคนไม่หิวหน่อย รีวิวคนไม่หิวข้าวหน่อย
ผมไม่หิวข้าวห่าเลยเรากินแดกจะหมดอีกคนหิวข้าวไม่แยกจะแดก เปลืองของกูบอกแล้วอย่าสรร อย่าหาทำ สั่งแม่ง5 ถ้วย 10 ถ้วย อุ้ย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 ร้านนี้สวยอ่ะอุ้ยร้านนี้สวยอ่ะ โอ้ร้านนี้สวยว่ะ อุ้ยร้านนี้สวยอ่ะ โอ้ยมีแต่ร้านสวยๆเว้ย
กินเบียร์ไหม
โอ้ย
กินเบียร์ไหม้
โอ ย โอ้ย เดี๋ยวแม่งก็ให้เราสั่งกลับอีก <laughs> กินเบียร์อย่างเดียวไม่ได้ เดี๋ยววนตรงนี้เราวนตรงนี้
แต่ร้านนั้นน่ะอยากเข้าอ่ะเมื่อกี้ร้านเปิดใหม่เมื่อกี้อ่ะ
ร้านไหน ร้านเปิดใหม่นะที่มีไก่นะเฮ้ยสั่งไก่ตัวนั้นก็เบียร์คนละแก้วอย่างเงี้ยเนาะเราไปเดินตรงนี้น่ะ
แล้วค่อยวน
เดี๋ยว เราไม่รีบนอน นี่ดูสิสถานที่ท่องเที่ยวแบบเนี้ยแต่โรงแรมที่เราได้แม่งโคตรถูกเลย
แต่ไม่เหรอพี่ไม่เป็นผิดเหรอ
เขารู้ยังเรานอนโรงแรมคืนเท่าไหร่ <laughs> คือ250,000นอนได้ยังไงบ้าเปล่า
คือเรา250,000นอนไม่ได้ยังไงพี่ดู
โอ้ย ร้านนี้ โอ้
โอ้
โอ้ยทางนี้ไม่มีคนแล้วเดี๋ยวเดินอ้อมไป
โอ้เย็น
นี่ ไม่น่าอยู่ช่วงเทศกาลปิดหน้าเลยว่ะ ไม่เห็นหน้าคน โอ้ยร้านนี้สวยอ่ะนี่อันนี้สวยว่ะ
มันหรูหราเกิน
โอ้โห
ไม่เข้าหรอก
เบียร์เหยียกก็3,000แล้วน่ะ โอ้ยนี่ไง5,900เอง
ต้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชมพู่ เฮ้ยชมพู่
โอ้ทำไมรูปนี้สวยจังเลย
โอ้ยตกใจหมด คนมันสวยอ่ะมันทำไงก็สวย ส่วนตรงนี้ก็คือแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นผับบาร์ เป็นที่ดื่มและ เป็นเครื่องดื่มและอาหาร อันนี้ก็โอ้ยร้านนี้อยู่นานมากเลย ตั้ง2 ปีที่แล้วเพิ่งมาก็ยังอยู่เลย เฮ้ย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  เฮ้ย ตาดีได้ตาร้ายเสียนะจ๊ะดูกันเข้าไปจ้า ดูทะลุหน้ากากนะจ๊ะ เนี่ยถ้าเราเดินแบบไม่มีอะไรกับตัวนะมันก็จะสบายไงเมื่อกี้คือปวดไหล่มาก แล้วแบบไม่มีอารมณ์เดินเลยโอ้ย รอรถอะไรดีล่ะ ไปรถอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อันไหนไอ้นี่หน่อยสิแอคหน่อยสิเอ๊สวยจ้าสวย ปวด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 
ไม่กินข้าวอ่ะ
ปวดปวดปวดอิ่มก็จะเพิ่งกิน
มันไม่ค่อยนัว
เหรอ เอออันนี้หิวหรือไปชดครับเนี่ย อันนี้คือหิวหรือไปชด กินคนเดียวมันจะกินหมดไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดินช้าๆดิ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆช้าๆเดินเร็วเดี๋ยวมันผ่านไปเร็ว
ก็ได้อยู่
อ้าวไหนบอกว่าหนาวหาเงินซื้อเสื้อกันหนาวอยู่ไม่ใช่เหรอ ไหนบอกเงินไม่พอซื้อเสื้อกันหนาว ผมมีร้านสวยๆแถวเนี้ย แถวนี้ร้านสวยว่ะ ต้องนั่งรอคิวอ่ะดูดินั่งรอคิวกันเต็มเลย ฮะ
นั่งรอคิวป่ะ
ไม่เอาไม่เอาแกกินเลย เป็นไงกันบ้างครับ กับสถานการณ์โควิด แหล่งท่องเที่ยวของเกาหลี แหล่งช้อปปิ้ง ยังมีผู้คนมากมายออกมาช้อปปิ้งและออกมาข้างนอกนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ